สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวกันดั้มนะครับผม อ่าคุณผู้ชมครับเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นประจำนะฮะอาจจะช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเออผมก็ค่อนข้างติด ธุระหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าอ่าช่วงนี้น้องๆมหาลัยผมใกล้จะเปิดแล้วเราก็เราก็มีกิจกรรมรับน้องอะไรกันนะครับก็เลยอาจจะทำคลิปช้าไปบ้างนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมครับโอเควันนี้เราก็มากับเจ้าตัวเดิมคนดีคนเดิมนะครับเจ้าเทวดาของเรานั่นเองครับลูกเทวดาจริงๆนะครับเจ้าตัว Wing Snow Prelude นะครับจริงๆชื่อเต็มๆมันคือ Wing Gundam Snow White Prelude นะครับเจ้าตัวนี้เป็นงานของค่ายจีนจีนแท้ๆนะครับหลายๆคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปเปิดกล่องนะครับอันนั้นผมไม่ได้บอกใช่ไหมว่าค่ายไหนนะครับผมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับเจ้าตัวนี้คือค่ายซูเปอร์โนวานะครับเป็นค่ายที่ สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าโมมันคมสุดๆแล้ว คมไม่ใช่ว่าโมมันแบบเออรายละเอียดเยอะนะคือมันบาดเลยครับผมเห็นคนเลือดอาบกับเจ้าตัวของพวกอ่าซูเปอร์โนวาเนี่ยไม่รู้มากี่คนแล้วนะครับบางบางคนในคอมเมนต์ Facebook นี่ถึงกับถามผมเลยนะครับว่าถวายเลือดหรือเปล่าครับตัวนี้นะครับโอ้ขนาดนั้นเลยนะเออก็ยังโชคดีนะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้โดนบาดไม่ได้โดนอะไรนะครับแต่ก็เจ้าตัวนี้ได้รับบาดแผลนะครับซึ่งยังไม่ได้บอกนะครับว่าตู่ตรงไหนนะครับซึ่งนะครับคุณผู้ชมครับในที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ตั้งมันได้ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าผมตั้งมันได้ยังไงนะครับอ่าอันเนี้ยบอกเลยว่าตัวนี้นะครับแลกมาด้วยหลายๆอย่างมากนะครับกว่าจะทำให้มันตั้งได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันตั้งได้ยังไงเนาะตอนนี้นะครับมันก็สามารถตั้งเชิดหน้าได้อย่างสง่าผ่าเผยจากลูกผู้ชายคนหนึ่งแล้วนะครับโอเคเราก็ไม่อยากพูดเยอะแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับคลิปเปิดกล่องของเจ้าตัว Snow White นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากทราบปัญหาของเจ้าตัวนี้นะครับก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ก็ตรงนี้เช่นกันนะครับผมใส่ไว้ให้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเจ้าตัวนี้เลยดีกว่านะครับผมจะไม่รีวิวการเปิดกล่องแล้วนะเพราะว่าเราเปิดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ตามไปดูเองนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเดี๋ยวคลิปมันยาวโอเคเรามาดูจุดขยับทั้งหมดของเจ้า Snow White ไปพร้อมกันเลยไปชมกันเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ part อาวุธของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับอ่ะเรามาเริ่มในส่วนของปืนของเจ้า Wing Snow กันก่อนนะครับปืนนี้นะครับภายนอกนะครับดูเป็นปืนคู่นะครับที่เอาเป็นปืนสองกระบอกติดกันนะครับซึ่งมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับก็จะมี ที่จับนะครับบริเวณตรงนี้นะครับสอง สองอันนะครับสามารถล็อกกับตัวมือได้นะครับอ่ะส่วนลูกเล่นไม่มีอะไรนะครับไม่มีไม่มีไม่สามารถพับอะไรได้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นปืนที่สามารถ convert ได้นะครับคือสามารถเอามาแต่งต่อได้อีกนิดนึงนะครับแต่ว่าผมต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับก็คือ ไอตัว convert เจ้าตัวเนี้ยนะครับพอดีลืมเอามานะครับ เออก็อันนี้ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าในในคู่มือเนี่ยมันจะมีบอกโอเคเรามาดูในส่วนของปืนเล็กของเจ้าตัว Wing Snow กันดีกว่านะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยนะครับสามารถเอาตัวผมเรียกว่า fin funnel แล้วกันนะสามารถเอาไอตัว fin funnel เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับซึ่งเวลาใส่ไอตัวเนี้ยนะครับเดือยตรงเนี้ยนะครับมันจะพับอยู่อย่างนี้นะครับเราก็ทำการง้างมันออกมานะครับ อ่าแล้วก็ยัดมันเข้าไปอย่างนี้นะครับตามร่องนะครับ ยัดอย่างนี้นะครับตรงๆแล้วก็ดึงลงมานิดหนึ่งนะครับซึ่งพอคุณดึงลงมานิดนึงสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอเดือยหานี้พับเข้าไปนะครับเนี่ยไอเดือยเนี้ยมันพับเข้าไปนะครับซึ่งมันทำให้ อ่ามันล็อกไม่ไม่แน่นพอนะครับโอเคนะเราพยายามใส่กันนะพยายามใส่นะครับใช้คำว่าพยายามนะ เอ้ยอย่าหลุดสิขอร้องละ นี่ครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเออแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดสองอันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเราก็เอามาใส่อีกนะครับ โอ้ยไม่ใส่แล้วอ่ะเอาเป็นว่ามันใส่ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับไม่ไหวแล้วหงุดหงิดนะ เออทีเนี้ยผมเนี่ยไม่ไม่ได้เอาไอตัวชิ้นอุปกรณ์ที่เอาไว้ convert กับเจ้าตัวปืนมานะครับก็คือชิ้นนี้นะครับสี่ชิ้นนี้นะครับมันจะต้องเอามาเนาะแล้วก็เอามาประกอบนะครับประกอบรวมกันนะครับไม่งั้นมันก็ทำไม่ได้นะครับเออตัวตัวปืนใหญ่เนี่ยนะครับมันจะต้องมีมันจะต้องมีสี่ชิ้นนี้นะครับครอบตรงนี้นะครับเพื่อให้เอา fin funnel อ่ะ เอามาผสมรวมกันได้นะครับจะได้เป็นปืนใหญ่นะครับอันนี้ต้องผมต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับคือผม อ่าลืมไว้ที่ คือพี่เขาลืมนะครับพี่เขาลืมเอามาให้นะครับก็ อ่ะมันติดโควิดด้วยนะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ได้ทำปืนใหญ่คุณผู้ชมดูนะครับเออขออภัยด้วยจริงๆนะครับโอเคในส่วนของปืนก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับโอเคมาดูในส่วนของ option เสริมละกันนะครับถือว่าเป็น option เสริมเนาะของเจ้าตัว Wing Snow นะครับก็คือเจ้าตัวปีกตัวนี้นะครับก็ เป็นปีกที่อ่าใช้คำว่าปีกได้ไหมอ่ะมันก็คือมันก็คือปีกส่วนหนึ่งนั่นแหละนะอันเนี้ยนะครับเป็นปีกที่เอาไว้ติดกับส่วนกระโปรงนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยนะครับจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับก็แต่ว่าแต่ว่า คือตอนเนี้ยผมลองลองติดไปแล้วนะครับในในหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผมสัผมลองติดเจ้าตัว ตัวนี้ไปแล้วนะครับก็คือไม่สามารถติดได้จริงๆก็คือมันล้มนะครับก็รับน้ำหนักไม่ไหวนะครับเพราะว่าตัวปีกตัวเนี้ยนะครับค่อนข้าง มีน้ำหนักนะครับเอาลองดูนะครับ นี่ผมจะถอดมาให้ดูอันหนึ่ง ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับหน้าตามันจะเป็นเหมือนอ่าเจ้าตัว funnel ตัวนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะมีของแต่งเนาะมีของแต่งขึ้นมานะครับหน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะใหญ่กว่าและหนักกว่านะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ตัวไอ้ตัว funnel ตัวเนี้ยนะมันมีกิมมิคนะครับคือมันสามารถเอามาใส่กับเจ้าตัว ปีกอันนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะวิธีทำนะครับก็คือ เราจะงัด ไอ้ตัวด้านหลังเนี่ยเห็นเห็นเห็นแง่งตรงนี้ไหมอ่าไอ้ตัวแง่งตรงนี้นะครับ เสียบกันเข้าไปนะครับ เสียบกันเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ เสียบต่อกันนะครับ หนึ่งสองนะครับ แล้วก็สามนะครับ เสียบกันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นปีกอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีตัว convert ของมันเองนะครับ อันนี้มันจะมีตัว convert แยกนะครับ เจ้าตัวปีกอันนี้นะครับ กับเจ้าตัว funnel อันนี้นะครับ เวลาประกอบจะประกอบไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมต้องไปดูในคู่มือเอาเองนะครับ หลังจากซื้อมานะครับ เพราะว่าอ่าผมหาตัว convert ผมไม่เจอเหมือนกันนะ ผมก็คือถ้าจะหาตัว convert ก็ผมคิดว่ามันอยู่ในแผงเดียวกับกับเจ้าตัว convert อาวุธนะครับ อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แต่ก็เป็นว่ารู้ไว้ว่าเจ้าปีกของอ่า Wing Snow เนี่ยนะครับ สามารถมีได้ด้วยกันสองรูปแบบหลักๆนะครับ ก็คือ funnel เล็กนะครับ แล้วก็ funnel ใหญ่เนาะ อันนี้คือจริงๆมันมันไม่ได้เรียกว่า funnel หรอก มันต้องเป็นเรียกอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเนาะ เออ ผมไม่ได้ติดตามภาค Wing ด้วยนะครับ ก็เลยไม่รู้จริงๆนะ ผมก็เลยเรียกว่าว่า funnel นะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ในส่วนของกิมมิคแถมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว Wing Snow เลยดีกว่านะครับ โอเคครับ เราก็มาดูในส่วนของอ่า body ของเจ้าตัว Wing Snow ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ามาดูในส่วนของสีของเจ้าตัว Wing Snow ก่อนนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ การเล่นเฉดสี อันนี้คือสีทองเนาะ อ่ะ สีทองเนี่ยมันก็เล่นออกมาเป็นเฉดประมาณแบบเออเป็นทองจริงๆอ่ะนะครับ ก็จะเป็นออกเหลืองๆนะครับ เหลืองๆนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าสวยดีนะ ถ้าคุณผู้ชมเอาไปทำสีอะไรเพิ่มเนี่ย มันก็จะเพิ่มความสวยได้อีกนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของหัวบ้างนะครับ หัวเนี่ยนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ไม่หลวมนะครับ แล้วก็ไม่ แน่นจนเกินไปนะครับ ไม่ได้ฝืดขนาดที่ว่า โอ้โห ขยับไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของแขนบ้างนะครับ ตัวตัวไหล่นะครับ ตัวไหล่เนี่ยนะครับ สามารถ พับขึ้นพับลงได้นะครับ ซึ่งอ่ะผมขออธิบายอย่างหนึ่งนะครับ ตัวไหล่ ตัวไหล่เนี่ยนะครับ ถ้าใครได้ดูกันดั้มวิงนะครับ ของ ver ka ที่ผมรีวิวไปเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าโมเดลอ่ะมันจะเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมเป็นเหลี่ยมๆ เป็นโค้งๆนะครับ แต่ของตัว Wing Snow เนี่ยบอกเลยว่านะครับ มันเป็นคมนะครับ มันเป็นแบบคมคมกริบเลยนะครับ ซึ่งอันนี้อันตรายนะครับ เวลาเราประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันสามารถบาดเราได้นะครับ มันเป็นโมที่คมมากๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับไหล่นะครับก็สามารถบิดอย่างนี้ได้นะครับ แต่ก็ถ้าเราบิดมากนะครับ มันก็จะเกิดอาการง้างนะครับ ซึ่งทำให้ ชิ้นส่วนในไหล่เนี่ยมันหลุดออกมาได้นะครับ อ่ะสามารถแล้วมาดูที่แขนกันดีกว่า แขนเนี่ยสามารถพับได้ประมาณนี้นะครับ มีของหลุดไปแล้วนะครับ ช่างมันนะฮะ เนี่ยครับ สามารถกางได้ประมาณนี้นะครับ พับลงมาได้ประมาณนี้ แล้วก็ตั้ง พับแขนได้ประมาณนี้นะครับนี่ฮะประมาณนี้นะครับถือว่าไม่ได้พับได้เยอะนะอ่าถือว่าไม่ได้พับได้เยอะถ้าเทียบกับพวกสไตร์นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับอ่ะพับไปข้างหลังนะครับไม่ได้นะครับถ้าไปข้างหลังต้องไปทั้งแขนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของมือนะครับมือเป็นมือสำเร็จรูปเนาะก็จะมีแบบหมัดนะครับแล้วก็แบบจับปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมี ให้ให้มาแบบสำเร็จรูปเนาะก็เป็นนิ้วประกอบแค่เพียงเฉพาะนิ้วโป้งเท่านั้นนะครับ อ่ะส่วนตรงแขนตรงนี้นะครับก็ดูดิเขาเก็บรายละเอียดแบบแบบเยอะมากนะครับก็เป็นลอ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 นเป็นล็อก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 เลยนะก็ถือว่าแบบ คือเขาก็ใส่ใจงานเนาะถึงจะเป็นงานจีนแต่เขาก็ก๊อปได้ถือว่าผมคิดว่าอาจจะเป็นก๊อปเกรดเอจริงนะครับเออ อ่ะทีนี้นะครับส่วนของแขนก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของลำตัวกันบ้างนะครับนี่ครับลำตัว นะฮะตรงนี้นะครับคือบริเวณ cockpit นะครับเราสามารถเอานิ้วนะครับเราแงะออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมาได้อย่างนี้นะครับด้านในก็ผมไม่ได้ใส่คนไว้เนาะมันก็เลยไม่มีนะครับเวลาเรายัดเข้าไปก็ กดดันเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะเข้าลูกของมันแล้วนะครับไม่ได้หลุดง่ายแต่อย่างใดนะครับทีนี้จุดที่มันหลุดง่ายมากๆเลยนะครับก็คือบริเวณตรง ไหล่นะครับตรงนี้นะครับซึ่งอ่ามันมีรูอยู่นะครับแต่ว่าเราล็อกไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยมันล็อกไม่ค่อยเข้านะครับมันก็จะหลุดหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยนะผมเอาออกดีกว่ามันเกะกะน่ารำคาญนะครับ โอเค มาดูส่วนของลำตัวบ้างนะครับลำตัวสามารถหมุนได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับไม่แนะนำให้หมุนสามร้อยหกสิบนะครับด้วยความเป็นพลาสติกจีนเราไม่รู้เลยว่ามันจะขึ้นฝ้าตอนไหนนะครับก็ไม่แนะนำให้คุณผู้ชมไปบิดเอวมันเยอะนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของกระโปรงบ้าง ผมอยากให้คุณผู้ชมดูจริงๆเลยนะเอาจริงกระโปรงเนี่ย คือจริงๆอ่ะผมไม่ได้เคยจับงานเรซินนะแต่ว่าเออผมรู้สึกว่าไอตัว Wing Snow เนี่ยมันทำเหมือนเหมือนมันใส่เรซินเลยอ่ะคือมันเหมือนเรซินเลยนะเออจริงๆมันเหมือนงานเรซินอ่ะเออคนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ยมันคล้ายๆพวกงานเรซินเลยนะครับเออโมมันคมมากจริงๆนะเนี่ยนะครับอ่ะในส่วนของกระโปรงนะครับก็สามารถเปิดได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับเปิดได้ประมาณนี้นะครับเปิดขึ้นเปิดลงได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับด้านข้างก็เปิดได้ประมาณนี้นะครับนี่ฮะเปิดได้ประมาณนี้ เออโมคมมากเลยอะคมจริงนะครับเจ็บนะเนี่ยดูดิดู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 ความแบบ เนี่ยตรงแฉกเนี่ยหล่นใส่หัวนี่หัวแตกนะผมบอกเลยนะครับอันเนี้ยเออระวังด้วยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับในส่วนกระโปรงก็มีประมาณนี้นะครับเปิดได้ด้านหน้านะครับสองข้างนะครับด้านข้างอีกประมาณ สองสาม จุดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของขาบ้างดีกว่านะครับขาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ action ของ Wing Gundam เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มดูที่ส่วนขานะครับขานะครับสามารถเตะไปด้านข้างได้ประมาณหนึ่งนะครับนี่ครับได้ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะถ้าไม่ติดตรงส่วนกระโปรงนะครับกระโปรงด้านข้างเนี่ยผมว่าก็เตะได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็อย่าไปฝืนมันนะเออเออดูคลิปผมนะครับแต่ก็อย่าไปฝืนมันนะนะครับผมใช้คำนี้นะครับเออถ้าหักมานะครับอย่าคอมเมนต์ด่าผมนะครับแบบว่าเอ้ยดูคลิปพี่แล้วผมไปทำตามแม่งหักเลยครับพี่พิจารณาดูหน่อยนะครับเออเผื่อมันมันแข็งเกินไปมันอะไรเกินไปดูนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเข่าบ้างนะครับเข่า นะครับไม่ได้มีลูกเล่นอะไรหวือหวาเนาะมันก็เป็นชิ้นส่วนประกบตรงนี้นะครับมันไม่ได้เป็นไฮดรอลิกหรืออะไรนะครับเราก็สามารถดันเข่าดันอะไรได้นะครับพับขึ้นพับลงได้อย่างนี้นะครับเนี่ยพับขึ้นพับลงได้ แล้วก็นะครับในส่วนของขานะครับสามารถพับได้ เล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่สามารถพับแบบถึงหูรูดแบบเจ้าตัวอื่นได้นะครับเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากมันค่อนข้างติดเฟรมนะครับโอ้โห นี่เรียบร้อยมีอะไรหล่นไปแล้วเห็นไหม อะไรหล่นไปนะครับดูนะครับปั๊บนะครับด้านข้างนะครับด้วยความที่ Wing Snow ตัวนี้นะครับมีการประกบที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเนี่ยผมคิดว่ามันก็อ้างอิงคล้ายๆโยยูนิคอร์นนะยิ่งชิ้นส่วนเยอะเท่าไหร่เนี่ยการ control คุณภาพในการประกอบเนี่ยจะยิ่งยากขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนเท้าบ้างเท้าเนี่ยสามารถกระตุกกระดิกได้ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะนะครับอ่ะซึ่งผมก็ต้องชื่นชมนะโมของค่ายซูเปอร์โนวานะครับชื่นชมจริงๆก็คือเขาทำโมมาเนี่ยได้ ได้จุดประกบเนี่ยถือว่าโอเคนะเห็นไหมอย่างที่เราเห็นกันไปนะทั้งตัวเนี่ยจุดประกบถือว่าคือดีอ่ะ คือดีจริงๆเอ้ยแต่ผมก็ลืมบอกข้างหลังใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับบริเวณ backpack ก็จะเป็นร่องสำหรับยัด อ่าเจ้าตัว อ่า Action Base เข้าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณปีกนะครับด้านหลังมีปีกทั้งหมดสี่ปีกนะครับมีปีกด้วยกันทั้งหมดสี่ปีกนะครับที่ติดอยู่ที่บริเวณตัวนะครับก็จะมีปีกด้านหน้านะครับสองอันนะครับเราสามารถหมุนปีกด้านหน้าได้นะครับแล้วเราก็สามารถแชร์ปีกด้านหน้าออกมาได้ด้วยอย่างนี้นะครับนี่ฮะสามารถเห็นขนด้านในได้ด้วยนะครับเออจุดขยับมันค่อนข้างแบบเยอะมากๆเลยนะสำหรับผมอ่ะเออเราสามารถแบบ หมุนปีกนะครับหมุนปีกไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยนะหมุนสามร้อยหกสิบก็ได้นะครับเนี่ยเออแจ่มๆนะครับแล้วก็ปีกอันนี้นะครับก็ยังสามารถ เปิดอย่างนี้ได้อีกนะครับเปิดด้านข้างได้อีกโอ้โหจุดขยับจะเยอะไปไหนนะครับไม่แปลกเลยนะครับที่มีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนหลุดออกมาบ้างนะครับเราก็ต้องทำใจนะครับเอออันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้เนาะเอองานแต่แต่งานเขาดีจริงๆนะครับผมก็บอกเลยว่างานเขาดีจริงๆเนาะอ่ะสำหรับเจ้าตัว body ของเจ้าตัว Wing Snow ผมก็ต้องบอกเลยว่า ผมประทับใจมากนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู Action Base กันดีกว่านะครับและเหตุผลที่ทำไมผมไม่สามารถตั้งมันได้ในเวลา สองสาม วันที่ผ่านมานะครับโอเคไปชมกันต่อไปชมกันต่อเลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ Action Base เจ้าปัญหาของผมกันนะครับ เออเจ้าตัวนี้นะครับอ่าผมจะบอกคุณผู้ชมว่านะดูเผินๆนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าจะติใช่ไหมมันก็ดูดีใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาที่ผมเจอนะครับก็คือเจ้า Action Base นะครับมันเป็นระบบแบบ แบบอ่าเกลียวล็อกนะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะมันคือปานพับล็อกอ่ะเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ย นะ เวลามันรับน้ำหนักเกินนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมมุติมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมถ้ามีอะไรนะครับมันโน้มไปข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมครับสมมุตินะผมผมผมให้น้ำหนักไปด้านหน้านะดูดูที่ตัวพับดีๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับดูดีๆนะ ปึ๊บนะครับมันหนักเกินไปนะหนัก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 ปึ๊บนะครับมันจะคลายออกทันทีนะครับมันจะคลายมันค่อยๆคลายออกนะครับทำให้มันล็อกได้ไม่สนิทเท่าไหร่นะครับอย่างมีเพื่อนๆบางคนบอกในกลุ่มบอกว่า ให้เอากาวหยอดใช่ไหมแต่เออผมก็แบบ อันนี้มันก็ไม่ใช่ของเราเนาะก็ ไม่กล้าไปทำอะไรมากนะครับเอาทิชชู่ยัดก็ไม่ช่วยนะครับมันก็ยังง้างออกอยู่ดีนะครับก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่บอกผมเมื่อวานนี้นะครับผมก็ลองเกือบหมดแล้วล่ะเหลือแค่หยอดกาวแค่นั้นเองนะครับซึ่งวิธีที่ผมแก้ปัญหาก็คือผมเนี่ย ไม่ได้เอาปีกนะครับอีกชั้นหนึ่งมาใส่ อ่า อ่ะอย่างตัววิงเนี้ยนะครับ ตัววิง wing Gundam เนี่ยจะมีจุดใส่ปีกทั้งหมดนะครับสองจุดด้วยกันนะครับก็คือตรงนี้นะครับที่ผมก็ได้อธิบายไปว่าเอาไว้ต่อกับ action base เนาะแล้วก็จุดนี้นะครับที่เอาไว้ใส่ปีกที่มันที่ผมบอกที่ผมอธิบายไปเมื่อ ตะกี้นะครับไอตัวเขาเรียกอะไรนะฟังก์ชันเสริมอะนะครับมันสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับมันจะกลายเป็นปีกสองชั้นทันทีนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนในกลุ่มเนี่ยเขาสามารถใส่กันได้นะครับแต่ผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมโชคร้ายหรืออะไรอะมันค่อนข้างแบบ มันไม่มันไม่ฝืดอะใช้คำว่ามันไม่ฝืดแล้วกันนะครับทำให้มันล็อกล็อกล็อกไม่ได้อะพอล็อกไม่ได้ปุ๊บ ผมเสียวคานมันหักมากเลยนะครับด้วยความที่ปีกมีน้ำหนักพอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมันถ่ายน้ำหนักไม่ balance กันเนี่ยผมเสียวไอ้เดือยมันหักมากนะครับซึ่งไอ้ตัว ฐานผมเนี่ยมันหักไปแล้วนะครับอันหนึ่งนะครับซึ่งพอมันหักเนี่ยเราก็เกิดความกลัวขึ้นทันทีนะครับมันหักตรงไหนนี่ฮะคุณผู้ชมครับ นี่อันนี้นี่นี่ นี่ครับเห็นตรงเนี้ยรอยกาวอันนี้คือผมกาวไว้นะข้างเนี้ยเออผมใช้กาวร้อนธรรมดานะครับกาวไว้นะครับนั่นแหละนะครับปีกทั้งปีกทั้งอันนี้นะครับแล้วก็อีกอันที่ผมได้อธิบายไปเนี่ยมัน มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ ผมเลยไม่กล้าและพอมันหักข้างนึงเนี่ยผมเริ่มรู้สึกไว้ว่าเออถ้าไอไออันเนี้ยยังหักเลยเนี่ยถ้าไปทำอันนั้นอะผมว่าไม่น่าเหลือนะครับผมเลยไม่อยากกาวจริงๆคุณผู้ชมเออนะกันดั้มมันพอมันกาวเนี่ยมันก็เล่นอะไรได้น้อยลงเนาะผมก็เลยแบบเอองั้นเราก็เสียสละสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วกันนะเออควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรมนะครับก็คือเราไม่ใส่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขยับของเจ้าตัววิงสโนเอ้ยแต่ผมยังไม่ได้อธิบายกระเป๋าเลยนี่หว่าสำหรับอะไรล่ะอ่ะทีนี้มาดูกันก่อนนะครับผมจะอธิบายข้างเดียวนะครับเพราะว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยกาวไว้นะครับเลยเห็นได้ไม่เต็มที่นะครับอ่ะมาในส่วนของข้างนี้ดีกว่า ข้างนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เอ้ยอันนี้มันข้างกาวนี่หว่าไอ้ข้างนี้ข้างนี้นะครับข้างนี้นะครับก็จะสามารถนี่ครับถ้าไม่กาวนะครับมันก็จะสามารถหมุนได้นะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับเนี่ย หมุนอย่างนี้ได้นะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะอันเนี้ยถ้าคุณไม่กาวคุณจะทำได้นะครับแต่ว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันกาวไปแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็สามารถพับอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยครับเวลาคนเขาเล่น action กันเขาก็จะเล่น action นี้เนาะเนี่ย action ประมาณเนี้ยนะครับและนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมกลัวนะครับ กลัวเพราะอะไร เวลาที่ปีกเนี่ยมันอยู่บนอากาศโดดๆไม่มีอะไรประคองนะครับสิ่งที่ประคองมันอยู่นะครับก็คือเดือยโง่ๆตรงนี้นะครับอันสั้นๆนะครับไม่ได้ยาวเลยเดี๋ยวผมถอดมาให้คุณผู้ชมดูดีกว่า นี่นะครับนี่คือเดือยนะครับที่แบกสังขารรับ รับไอ้ปีกอันหนักอึ้งนะครับซึ่งมันแบกภาระเหมือนโอ้โหไม่รู้เลยผมจะบอกไงอะเหมือนคนนะครับแบกโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเออประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากจะอยากจะเล่นอะไรซื้อมาแล้วอยากจะเล่นก็ไม่ว่ากันนะครับอยากจะทำ action แบบเอาปีกขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ผมทำไปแล้วนะครับทำไปแล้วเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละฮะข้างนี้หักนะครับนั่นก็เลยผมก็กลัวไปแล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็จะไอ้พวกปีกเนี่ยก็ขยับได้นะครับส่วนใหญ่ขยับได้นะครับแต่ด้วยที่ว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างเยอะเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะ มันจะมันจะมันจะหลุดง่ายนะครับมันจะค่อนข้างหลุดง่ายนะครับอย่างแบบปีกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยมันแป๊บจับจับนิดนึงก็หลุดแล้วนะครับจับนิดหน่อยหลุดนะครับซึ่งอันนี้ทำใจนะครับมันเป็น อ่า option option มันเยอะเออเราก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับในส่วนนี้นะครับ และนั่นคือจุดขยับทั้งหมดนะครับของเจ้าตัว Snow White Prelude นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่าเอองานตัวเนี้ยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะเออผมถือว่ามันไม่ได้แย่เลยนะถ้าเทียบกับตัวที่ผมเคยต่อมานะครับอ่ะทีนี้หลังจากที่เราได้ดูจุดขยับไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังสรุปสั้นๆนะครับจากผมแล้วกันนะไม่รู้จะสั้นหรือเปล่านะครับดูที่ว่าผมมีอะไรจะพูดหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคเอามาเริ่มสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับอ่าใช้คำว่าแนะนำก็ไม่เชิงนะโอเคเราต้องรู้ก่อนว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับอ่ามีปัญหาหนักๆเลยก็คือ เป็นตัวที่มีชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของบริเวณปีกเนาะอย่างปีกด้านบนด้านล่างด้านข้างเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าเออมันมีชิ้นส่วนยิบย่อยๆเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครแบบว่าไม่ใช่สายอึดนะครับซื้อมาเนี่ยผมบอกเลยว่าดองแน่นอนนะครับเพราะด้วยความว่าไอ้ตัวเนี้ยประมาณสี่สิบกว่าแผงนะครับซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมจะต่อเนี่ยเผื่อวันไว้อย่างน้อยประมาณสองวันนะครับ สองถึงสาม วันนั่นคือต่อทั้งวันเลยนะถึงจะเสร็จนะครับเออนะถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่เนี่ยยิ่งผมยิ่งไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย มันต่อนานอ่ะเออสติคุณอาจจะหลุดหรือว่าไปทำอะไรหักก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ด้วยความเป็นงานจีนด้วย แต่ถามว่าของค่ายซูเปอร์โนวาเนี่ยแข็งแรงไหมก็ต้องบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าอ่ะเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะ มาเริ่มที่ข้อดีก่อน ค่ายซูเปอร์โนวาเนี่ยเขาทำ detail มาได้สำหรับผมเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับดีในระดับหนึ่งเลยนะซึ่งผมยังไม่เคยเห็นตัวแท้ของเจ้าตัว ตัว Prelude นะฮะ Snow White Prelude ตัวนี้นะครับที่เป็นงาน bandai เนาะคือตัว bandai เนี่ยผม จำไม่ถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น น่าจะ สองหมื่น กว่าๆนะถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าอาจจะต่ำหรือสูงกว่านี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออแต่ว่าเราซื้อเจ้าตัวนี้นะครับผมได้พวกผมได้มาเนี่ยในราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับที่เฮียแบ่งมาให้นะครับในตลาดตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย นะครับแล้วแต่คนขายนะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกเลยว่ามันย่อสเกลมาเนี่ยไม่ใช่ย่อสเกลเรียกว่าเรียกว่าก๊อปเดียวสำหรับตัวเนี้ยถ้าถ้าเรียกว่าก๊อปนะครับจะเรียกว่าก๊อปเกรดอะไรนะครับไอตัวเนี้ยผมให้เลยก๊อปเกรด A ครับคุณผู้ชมครับเกรด A จริงๆนะคือ detail คมนะครับจุดขยับเป๊ะมากนะครับแทบไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับอ่าสิ่งที่เราเห็นในในในที่ผมรีวิวไปนะครับบางส่วนที่อ่าเราเห็นมันหลวมบ้างอะไรบ้างอ่ะอันนี้ผมขอไม่ confirm นะครับเพราะมันอาจจะเป็นที่ผมด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเออบางทีเนี่ยเราเราทำซื้องานจีนมาเนี่ยมันเหมือนสุ่มกาชาปองเนาะเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะได้ ของดีของแย่หรือว่าจะจุดขยับแน่นไม่แน่นนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวนะผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะ ให้ความเห็นอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมแล้วข้อดีของเจ้าตัวนี้คือ detail คมมากนะครับจุดขยับถือว่าใช้ได้ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ ส่วนดี detail detail ความ ล่องเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเกรด A สำหรับผมคือ A แน่ๆนะครับ อ่ะมาพูดถึงข้อเสียบ้างนะครับ ส่วนของตัวข้อเสียเนี่ยมันถ้าเป็นของผมนะมันอยู่ที่ตัวเดือยด้านหลัง นะครับตัวเดือยด้านหลังเนี่ย มันชอบคลายนะครับคลายออกเพราะว่ามันเป็นตัวพับลงอย่างนี้ใช่ไหมพอพอมันรับน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยไอตัวตัวตัวที่มันเอาไว้ปิดอ่ะปิดล็อกอะครับมันคลายออกนะพอมันคลายออกปุ๊บนะครับตัวมันก็จะคว่ำลงนะครับซึ่งทำให้โมเดลเราเนี่ยอาจจะเสียหายได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือบริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลังเนี่ยผมของผมเนี่ยหักนะครับหักนะครับเพราะอะไรนะครับก็คือเวลาคุณเอาปีกนะครับที่มีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับไปไปใส่เนาะแล้วไอตัวยึดของคุณเนี่ยเป็นเดือยง่อยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้หนาไม่ได้กว้างไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือพอเราน้ำหนักมากเกินไปนะครับมันจะเริ่มขึ้นฝ้าแล้วก็จะหักในที่สุดนะครับซึ่งเวลามันหักนะครับมันจะหักคารูนะครับพอหักคารูเนี่ย อ่าก็แทบจะ maintenance อะไรไม่ได้แล้วนะครับถ้ามันหักข้างเดียวก็ดีไปแต่ถ้ามันหักสองข้างก็ จี จี นะครับก็ต้องติดกาวอย่างเดียวซึ่งผมเนี่ยโชคดีที่มันหักข้างเดียวนะครับก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากสักเท่าไหร่แต่ก็ มันทำให้เราไม่สามารถเล่นเอฟเฟกต์ปีกได้มากเท่าเดิมแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถหมุนสามร้อยหกสิบได้นะครับโอเคในส่วนของเจ้าตัวนี้ที่ผมจะติหลักๆก็มีแค่ แค่แค่แค่ปีกไม่ใช่ไม่ใช่แค่ปีกไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าปีกเรียกว่า action base เดียวของผมเนี่ยจุดประกบมันไม่มันไม่สนิทนะครับแล้วก็ การดีไซน์ของมันเนี่ยถ้าตามถ้าทำตามคู่มือนะ มันสามารถใส่ปีกได้อีกชั้นหนึ่งนะครับสามารถใส่ปีกได้อีกชั้นหนึ่งซึ่งถ้าผมใส่อีกชั้นหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือ ฐานรับน้ำหนักไม่ไหว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีทางไหวเลยนะครับผมลองแล้วนะครับผมจากที่ผมเนี่ยจัดท่ามาสองวันนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถใส่ปีกสี่ สี่ปีกเข้าไปได้นะครับไม่ไหวจริงๆนะครับผมยอมแพ้นะครับซึ่งอ่ะแล้วคุณผู้ชมจะซื้อแนะนำสำหรับใครบ้างก็ตัวนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่ต่อโมจีนมา มาสักพักแล้วนะครับใช้คำว่าสักพักแล้วถึงตัวนี้มันจะไม่มีเหลาไม่มีควานนะแต่ว่าก็ต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับถ้าเป็นมือใหม่นะจะเริ่มตัวนี้ผมแนะนำว่า ข้ามไปก่อนดีกว่านะด้วยความที่แผงเยอะนะครับบางทีอาจจะต่อ ต่อไม่คุ้มอ่ะใช้คำว่าต่อไม่คุ้มเนี่ยก็คือต่อแล้วก็พักต่อแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แล้วแต่คนเนาะอันนี้ผมก็ไม่ไม่ไป บอกว่าเออคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อนะไม่ต้องอะไรอย่างนี้นะโอเคเอาที่เรียกว่าตามวิจารณญาณของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับถ้าคิดว่ามันคุ้มก็ เงินคุณผู้ชมนะครับซื้อเถอะนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยมันเท่นะครับแต่ผมแอบชอบตัวซูเปอร์โนวามากไอไอตัวสีม่วงอ่ะผมผมแอบชอบตัวสีม่วงมากกว่านะเออมันจะมีมันจะมีสีขาวนะครับแล้วก็สีม่วงแล้วก็เป็นสีปกติของ ver ka นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบสีม่วงมากกว่าเนาะม่วงขาวตัวนั้นอ่ะเออแต่ตัวเนี้ยถือว่ารวมๆแล้ว โคตรจ๊าบนะครับเท่มากนะครับติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะคุณผู้ชมครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับสำหรับตัว Wing Snow นะครับผมก็ต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเฮ้ย คุณผู้ชมต้องฝากผมหรือต้องฝากคุณผู้ชมวะ ผมต้องฝากคุณผู้ชมแหละนะครับเพราะคุณผู้ชมเป็นคนดูเนาะอ่ะนี่ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับในการเลือกกันพลาตัวต่อๆไปนะครับใครที่เล็งตัวนี้อยู่ดูแล้วคงตัดสินใจได้แล้วนะครับขอให้คุณมีความสุขกับการต่อเจ้าตัวนี้นะครับถ้าจัดท่าไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับผมผมขอบอกนะอย่าไปฝืนนะครับบางอย่างเราก็ control อะไรมันไม่ได้นะก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรมของมันนะครับโอเคก่อนที่เราจะจากไปนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เห็นไหมเห็นนิ้วผมไหมเออกลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม Gunpla of Thailand นะครับอยากรู้ข่าวสารใดๆในกันดั้มอ่าอาจอยากอยากจะรู้เทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นโมจีนโมญี่ปุ่นกลุ่มนี้ไม่แบ่งแยกนะครับเราอยู่กันแบบครอบครัวนะครับเราสามารถพูดคุยได้ทุกอย่างครับยกเว้นเรื่องการเมืองนะครับซึ่งผมเนี่ยโดนด่าหลายทีแล้ว <laughs> เออล่อตีนมากๆเลยนะโอเคงั้นก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนี้ด้วยนะครับมาอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะอยากทราบเรื่องอะไรก็โพสต์ถามในกลุ่มได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากดูอะไรคลิปหน้าคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับจะพยายามหามาให้คุณผู้ชมดูนะครับโอเควันสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายคุณผู้ชมครับ